โอเค พอเราไปล้างโหลเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่ สมุนไพรของเราเข้าไป ในโหล ใส่หมดเลยนะครับ นี้ครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็เหล้า2ขวด แล้วก็น้ำผึ้งขวดเล็ก1ขวดอ๋อหล่นอีก ล้างแล้วนะครับ อันนี้ล้างแช่น้ำไว้1คืน ผมก็ไม่รู้สูตรหรอก ผมก็ทำมั่วๆ <laughs> น่าจะกินได้ เราก็จะได้สมุนไพร แบบแห้งก็มีนะครับ แต่แบบแห้งผมยังไม่ได้ทำ อันนี้เดี๋ยวค่อยทำ ทำแบบสดก่อน แล้วก็น้ำผึ้ง ให้ดูนะครับ เห็นไหม น้ำผึ้งแท้นะครับ ซื้อจากบิ๊กซีนะฮะ ไม่แท้ได้ไง ซื้อจากบิ๊กซีนะครับ น้ำผึ้งเกสรดอกไม้ป่า แล้วก็ เขาบอกให้ใส่น้ำผึ้งก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่เหล้าลงไปนะครับ ผมไม่ใส่เยอะนะครับ ใส่แค่ พอหอมปากหอมคอ โอเค เห็นไหมครับ ใส่เท่านี้พอละ ที่เหลือเอาไว้ให้ลูกกิน หรือว่าเอาไว้ดอง แบบ แห้ง แล้วก็เราก็จะใส่ นี่นะครับ ผมปิดยี่ห้อไว้นะครับ เพราะเดี๋ยวจะเป็นการโฆษณานะครับ ผิดพรบคอมอีก พรบโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ของแท้นะครับ มีสแตมป์ โอ้ย มือสั่น มือสั่น ใส่ไปเลย ซื้อมา2ขวดจะพอหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าไม่พอ เดี๋ยวก็จะไปซื้อเพิ่ม กลิ่นใช้ได้เลยนะฮะ เอา หมดยัง หมดยัง ใส่อีกขวดหนึ่ง มันต้องเขย่าก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ <laughs> ไม่ได้กินเหล้านานละ มีคนแนะนำให้ใช้วอดก้าด้วยนะครับ ของต่างประเทศ แต่เรานิยมไทยนะครับ ใช้ 40 ดีกรี ใส่2ขวดเลยนะครับ โอ้โห แค่ใส่แป๊บเดียวนะครับ สีเปลี่ยนละ น่าจะไปซื้อมาอีกสักขวด เดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยออกไปซื้อนะครับ ดู เดี๋ยวผมจะ เอากล้องออกจากตรงนี้แล้วก็ไปส่องให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามสวยงาม น่าจะไปซื้อมาอีก2ขวด ดองเองนะครับ ดองเอง เดี๋ยวจะปิดฝาแล้วเขย่านะฮะ โถมีก๊อกด้วยนะครับ เราไม่ต้องตัก เวลาจะทานไม่ต้องตัก ฝาก็ ปิด แล้วก็ล็อกได้นะครับ แน่น โอเคครับ รอชมกัน อีก15วันนะฮะ จะเป็นยังไง เรียบร้อยนะครับ เต็มโถเลย สุดๆ เจอกันสงกรานต์นี้นะครับ หมักไว้ แล้วก็สงกรานต์พอดีเลยเนี่ย